ชิว เฮ้ยคูณมาอีกบวกชิวเอ้ยบวกไม่ใช่บวกชิวบวกคูณโอ้โหอะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม มาดิ โบ๊ะบ้ากันไปอีกครับดอกนี้ big win นะฮะโอ้โห โบ๊ะบ้าจัด ก็มาดิครับท่านผู้ชมนะฮะสวยๆงามๆนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่เกมของค่าย PG เนี่ยครับผมทุน300นะวันนี้คนดูนะฮะก็มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมดู let's go นะครับผมท่านผู้ชม มาแล้วครับคูณ2ไปหนึ่งทีนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม ลุยกันต่อยาวๆเนี่ยครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ scatter คนดู เอ้ยเมื่อกี้3ตัวเลยนะ ผ่านไปชินเลย มาดิแล้วยังไง one mode ครับผมอีกรอบนะฮะรอบนี้ยังไงเฮ้ยมา เอ้ยเรียบร้อยรออะไรครับผมท่านผู้ชมไปลุ้น free game กันเลย let's go นี่ครับผม free game เป็น2บาท แล้วยังไง เอาแล้วนะครับผม1บาทโอ้โห จ่ายผมเยอะจัด <laughs> เอาไปอีกครับผม2บาทโอ้โห เจริญละทีนี้แล้วคูณยังไง ได้คูณบีครับผมท่านผู้ชมคูณ8คูณ10มาดีครับจ่ายไปเท่าไหร่10บาทโอ้โห โคตรเยอะเลยเย็ดเคแล้วฟรีในฟรีหรือเปล่าครับผมมาดู เอ้ยฟรีในฟรีเฉยมาดิบวกบี5ฟรีนะครับผม ได้การนะครับอย่างงี้อ้าวเฮ้ยฟรีในฟรีอีกหรือเปล่า มาอีกไหม เกือบไปแล้วนะครับผมท่านผู้ชม ลุยกันไปดีแล้วยังไง บวกคูณไป ชิว เฮ้ยคูณมาอีกบวกชิวเอ้ยบวกไม่ใช่บวกชิวบวกคูณโอ้โหอะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม มาดิ โบ๊ะบ้ากันไปอีกครับดอกนี้ big win นะฮะโอ้โห โบ๊ะบ้าจัด ก็มาดิครับท่านผู้ชมนะฮะสวยๆงามๆนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ260 บาท super mega win นะครับผมท่านผู้ชม ฟรีในฟรีอีกหรือเปล่านะครับผมจังหวะนี้คนดู แหน ไปครับคูณ26 10 บาทโอ้โห โอเคนะครับผมท่านผู้ชมนะ284 บาทนะครับผมท่านผู้ชม เพิ่ม bet กันหน่อยนะฮะ bet 10 บาทไปเลยนะครับผมดู เอายังไง free game เฮ้ยมาเฉย มามีลุ้นนะ bet 10 บาทด้วยรอบนี้ ลุย คูณมาแล้วนะครับผมท่านผู้ชม รอแค่แบบตัวแพงมา เฮ้ยคูณมาอีกแล้วคุณดูมาดิรอบนี้ คูณ18ด้วยบึ้มโอ้ย สวยเลยครับแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะครับผม mega win ไปนะครับ300แล้ว400กดครับ720 บาท super mega win นะฮะท่านผู้ชม เหลือ6ฟรีนะครับผม คูณไปแล้ว18มาละกอ เอาไปอีกครับผมคูณ10อีกอ้าวเหอะ จ่ายอีก180 บาท กำไรประมาณ1,000 กว่าบาทแล้วนะครับผม เหลือ2ฟรีนะท่านผู้ชม1ฟรีสุดท้าย แหม จบไปที่เรียบร้อยนะ free game bet 10 บาทได้มา1,080 บาทนะครับผมท่านผู้ชม ไปลุยกันต่อ ไปลุยกันต่อฮะ อีกนิดเดียวนะครับผมท่านผู้ชม โบบากันไป เฮ้ย มาดิโอ้ยรอบนี้ของจริง ถือว่าปิดท้ายไปแล้วกันนะครับผมสำหรับรอบนี้800 บาทนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะก็โอเคเลยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็กำไรกันไปนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมสวัสดีครับ